สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวกันค่ะ วันนี้แกงส้มมะละกอปลาทูนะคะทุกคน เราก็จะโขลกเครื่องแกงนะคะ พริกแห้งค่ะ ตะไคร้หอมกระเทียมนะคะ ใส่เนื้อปลาแกะเข้าไปนะคะกะปิด้วย ต้มน้ำให้ร้อนค่ะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยมะละกอนะคะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ เกลือค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะทุกคน เติมรสเปรี้ยวนะคะ ตามด้วยปลาทูที่เราแกะไว้ค่ะทุกคน หอมมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน แกงส้มมะละกอปลาทูค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ